ผมมงคลสุขสะอาดครับประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับเกษตรกรรมก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดที่สิบไร่ ไร่เฮ็ดนายากก็คือการลงทุนท่าน้ำท่าฝน ฝนฟ้าก็ตกแหน่บ่ตกแหน่ก็ถือว่าได้เกี่ยวอยู่ดอกอยู่นาก็ได้เศรษฐกิจก็มี แหน่เล็กน้อยอยู่ครับที่มันกระทบกับบ้านเราก็ได้ ก็บ่เท่าใดดอกก็มีแหน่อยู่ก็บ่ได้หลายหรอกครับมันข้าวบ่เป็นราคาแหน่มันก็เลยบ่ได้หลายนะ เราก็แก่ไปขาย เราก็ซื้อถูกแสนละ ตันละเท่าใดตันละหมื่นกว่า บ่คือแต่คราวแต่กี้แต่คราว สามสิบ สามสี่ปีขึ้นหลังก่อนราคาดีอยู่ราคาสองพันกว่าแสนละสองพันกว่าอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้หลายดอกครับ ข้าวก็ได้ ได้ แปดหมื่นเก้าหมื่น แต่ก่อนก็ได้แสนกว่าอยู่นะนาส่ำนี้ก็ได้ มันก็ บ่ได้หลายปานใดมันข้าวบ่เป็นราคาญ้อนข้าวบ่เป็นราคานะครับ คือช่วงนี้แหล้วครับขายบ่คือเลย คือช่วงนี้นี่ละ ขายบ่ดีราคาบ่ดี คือช่วงปีสองปีคืนหลังนี่ล่ะโอ้ยบ่ท่า มันขายน้อยๆแต่ก่อนก็ขายได้ปีละแสนกว่าปานนี้ขายข้าวข้าวก็ราคาบ่ดีแต่ว่าปุ๋ยคือเก่าครับปุ๋ยราคาเก่าเลยปุ๋ยนี่นะ ก็ใส่ปุ๋ยปีละ สามสิบสอบสี่สิบสอบพู้นเดะปุ๋ยก็ได้ ปุ๋ยก็ละแพงคือเก่าแต่ว่าข้าวราคาบ่ดีส่ำเก่าส่ำข้าวแม่นเหตุผลคือ มันบ่ได้หลายนะครับมันลบออกแล้วมันบ่ได้หลายโอ้ถ้าเฮ็ดบ่ได้คือถ้าเป็นราคาเดี๋ยวนี้บ่เป็นราคาคือเดี๋ยวนี้บ่ จังเลย บ่มีเงินเลยบ่มีทางเพิ่งแล้วครับถ้าพักหนี้คือเก่าจั่งสิอยู่ได้นะก็หักปุ๋ยหักหยังออกแล้วก็สิเหลืออยู่สี่ห้าหมื่น นี่แหล้วครับส่ำนี้ ก็เก็บเกี่ยวรถเกี่ยวแหน่ ได้จากการเกี่ยวข้าวแหน่ ก็ได้สามแสนอยู่รถเกี่ยว หักค่าน้ำมันออกประมาณแสนหนึ่ง ค่าลูกน้องก็ประมาณสามหมื่นสองหมื่นซะค่าลูกน้องแสนสอง นั่นแหละครับได้จากการเฮ็ดนา เรารวมกันกับขายข้าวขายหยังแหน่ก็พอได้ใช้หนี้อยู่ ผมขี่รถไปส่งโรงเรียน ผมก็ไปเห็น มันอยู่ข้างทางพอดีเนาะ ไปเห็นก็เลยแวะไปถามเบิ่งแวะไปถามเบิ่งศรีสวัสดิ์เขาก็ว่ากูให้กู้ได้อยู่แต่ว่าเอาตัวนี้มาเข้าเด้ออยู่อยู่เสนางนี่ครับอยู่นี่นะ ปากทางนายใหญ่ขี่รถออกไปก็พอดีเห็นเลยนะผมก็เลยจอดถามมึง เออโหกู้ได้บ่หำ เขาสิกู้เงินแสนสองเด้ กู้ได้อยู่เอาดินบ้านนี่ล่ะ ไปเข้า ไปเข้าก็เลยว่าเออได้อยู่พอแสนแสนสองได้อยู่ แผนการบริการก็ดีเขาคุยดีเว้าดีนำ ผู้ใดก็ สองสามคนอยู่หั่นจักเว้าดีนำเบิดทุกคนอยู่หั่นน่ะ ถามเขาก็ ก็ได้เงินภายในมื้อนั้นเด้ล่ะเขาก็ได้ เขาก็เฮ็ดสมเขาเว้าอยู่ ขอบคุณครับศรีสวัสดิ์ครับ ผมก็บ่มีหยังหลายก็คือ มีแต่ขอบคุณนี่แหละครับขอบคุณอีกเที่ยหนึ่งครับขอบคุณครับ
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน จะทำให้พอ